สวัสดีครับ ผมภูแอดมินเพจ PA Academy คลิปนี้ผมจะมาสอนการเทรดรูปแบบแท่งเทียนของ Three Soldiers หรือ สาม ทหารเสือกันครับ เพจ PA Academy ได้รับการสนับสนุนจากโบรกเกอร์ Eightcap
โบรกเกอร์ Eightcap เปิดมานานมากกว่า สิบสอง ปี มีใบอนุญาตรับรองกำกับดูแลจาก เอ เอส ไอ ซี และ เอส ซี บี ที่ได้รับความน่าเชื่อถือระดับสากล ทุกคำสั่งส่งตรงเข้าสู่ตลาด มีค่า spread ต่ำเพียงเริ่มต้น ศูนย์จุดศูนย์ pip มีผลิตภัณฑ์ทางการเงินมากกว่า แปดร้อย รายการ ไม่ว่าจะเป็นหุ้น ฟิวเจอร์ ดัชนี รวมถึงคริปโต ที่ให้บริการมากกว่า สองร้อยห้าสิบ รายการให้เลือกเทรด อีกทางโบรกเกอร์ Eightcap ยังแยกเงินทุนของลูกค้าไว้กับธนาคารระดับ Tier วัน หมดความกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย มี support คนไทยคอยให้บริการ ฝากเงินขั้นต่ำเพียง หนึ่งร้อย ดอลลาร์ มีเลเวอเรจให้เลือกสูงสุด หนึ่งต่อ ห้าร้อย ถอนเงินใช้เวลาดำเนินการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยไม่มีค่าธรรมเนียม ด้วยเทคโนโลยีการเทรดที่ทันสมัย โบรกเกอร์ Eightcap ยังสามารถเทรดได้บนแพลตฟอร์มของ TradingView อีกด้วย คุณภาพเซิร์ฟเวอร์ลื่นไหล ดำเนินคำสั่งซื้อขายได้อย่างรวดเร็ว ไม่มี requote ไม่มีปฏิเสธราคา เปิดบัญชีเทรดกับโบรกเกอร์ Eightcap ง่ายๆ เพียงคลิกลิงก์ใต้โพสต์
คิดว่าหลาย ๆ ท่านคงคุ้นเคยกับรูปแบบของแท่งเทียน Three Soldiers มากันบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับมันมากขึ้น ถึงรูปแบบการเกิด นัยยะแฝง และเป้าหมายการ Take Profit กันครับ มาเริ่มที่นัยยะสำคัญของการเกิดรูปแบบ สาม ทหารเสือกันครับ มันแสดงถึงการซื้อหรือขายที่เป็นทิศทางเดียวกันต่อเนื่องในระยะเวลาของสามแท่งเทียน โดยที่ทั้ง สาม แท่งนี้ต้องมีส่วนของเนื้อเทียนที่มากพอ ที่แสดงถึงแรงซื้อและแรงขายและมีขนาดที่ไล่เลี่ยกัน มันจะบอกเราถึงความชัดเจนของนักลงทุนในตลาดที่เกิดขึ้น โดย time frame ที่สามารถใช้ได้ในการดูรูปแบบนี้ ผมจะจำกัดตั้งแต่ time frame เอช วัน ขึ้นไปครับ เพราะใน time frame ที่เล็กกว่านั้นจะเกิดแท่งหลอกเยอะเกินไปนั่นเอง และนัยยะสำคัญในการเกิดรูปแบบที่ดีนั่นก็คือ มีการ break of structure ของโครงสร้าง base หรือ hidden base ที่ชัดเจน โดยจุดที่เป็นแนวรับและแนวต้านที่แข็งแรงที่สุดของรูปแบบ Three Soldiers นั้นจะเป็นจุดของแท่งเทียนแท่งที่สองซึ่งตรงกับ base หรือ hidden base หากราคา retest เกินแท่งที่สองไปให้รู้เลยว่าสัญญาณไม่ดีเริ่มมาเยือนแล้วครับ อัตราการชนะเราจะลดลงอย่างมากเมื่อแท่งที่สองถูกทำลาย เรามาลองดูตัวอย่างในกราฟจริงกันนะครับ เราจะเห็นโมเมนตัมในฝั่งขาลงใน time frame เอช วัน จากนั้นเราจะเห็น base นะครับ ตรงนี้ ก่อนที่จะเกิดแท่งเทียน Three Soldiers ขึ้นมา มีการ break of structure หนึ่งครั้งนะครับ ใช้เนื้อเทียนเบรกไส้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่เบรกลงมานะครับ จากนั้นราคาก็เคลื่อนที่ลงต่อนะครับ และนอกจากนี้เรายังสามารถตรวจเช็คความแข็งแรงของการเกิดรูปแบบได้จากการดูโครงสร้างภายใน ทำได้โดยการปรับลด Time Frame ไปหนึ่ง Time Frame เช่นในตัวอย่างเกิดรูปแบบ Three Soldiers ที่ เอช วัน ก็สามารถลดไปดูที่ เอ็ม สามสิบ ว่าใช้เวลาในการเบรกอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไหม จุดที่เบรกใช้เนื้อเทียน เบรกไส้เทียนเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของจุดเข้าออเดอร์ของรูปแบบ Three Soldiers เราสามารถเข้าได้ทันทีเลยนะครับ หลังเกิดรูปแบบ เพราะรูปแบบ Three Soldiers ถ้าอยู่ในเทรนจะเกิดการเห็นพ้องต้องกันของนักลงทุนในตลาด ทำให้หลายต่อหลายครั้งเนี่ยการสร้างรูปแบบเสร็จแล้ว ราคาจะเคลื่อนที่ไปทันทีไม่กลับมา retest ก่อนบ่อยครั้ง โดยที่จุดเข้าออเดอร์ที่คุ้มทุนที่สุดจะอยู่ในพื้นที่ของเนื้อเทียนของแท่งที่สอง หากเกินราคานี้ไปเราจะไม่ bet เพิ่มนะครับ และตั้ง เอส แอล เมื่อแท่งที่หนึ่งถูกทำลายครับ มาถึงการ Take Profit นะครับ ในเนื้อหาของระยะการส่งของรูปแบบ Price Action เนี่ย ผมจะแบ่งออกเป็น สอง แบบคือ หนึ่ง คือแบบตามเทรนและ สอง คือแบบสวนเทรนนะครับ มาดูในรูปแบบของการตามเทรนกันก่อน ในรูปแบบของ Three Soldiers ในรูปแบบตามเทรนนะครับ ระยะการส่งของมันจะอยู่ที่ขั้นต่ำสุดที่ หนึ่งต่อสอง ถึง หนึ่งต่อสาม ของชุดแรกนะครับ ชุดแรกที่เกิดเป็น Price Action ขึ้นมา วัดจากเนื้อเทียนนะครับ หรือสูงสุด หนึ่งต่อห้า ก็มีนะครับ สอง ก็คือแบบสวนเทรน ราคาเนี่ยมันจะส่งได้เต็มที่ หนึ่งถึงสอง เท่าเท่านั้นนะครับ ซึ่งบางครั้งเองมันก็มีนะครับที่มันจะส่งไม่ถึง หนึ่ง เท่า มันส่งได้แค่ครึ่งเดียวก็มีนะครับ ตรงจุดนี้เราต้องคอยระวังเอาไว้นะครับ หากราคาเนี่ยมันไม่คุ้มกับการที่เราจะลงทุนเนี่ย เราก็สามารถข้ามไปก่อนได้ หรือว่าถ้าเราเข้าแล้วเนี่ย เราก็สามารถมีวิธีบริหารจัดการเงินทุน โดยการเอา เอส แอล มาบังหน้าออเดอร์ของเราไว้เมื่อราคาเข้าในฝั่งของกำไรนั่นเองนะครับ สุดท้ายแล้วนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกท่าน ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจและกด Subscribe ทั้งเพจ PA Academy และช่อง YouTube ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ